สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟ GAGIO นะครับผมไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะ เนี่ยมันเซิร์ฟชื่อว่าเนี่ย GAGIO หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมาให้ดูเซิร์ฟนี้นะว่า น่าเล่นนะครับ อาจจะมา ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้นะฮะ ก็ เห็นจูเนียร์อย่างนี้ไหมครับชื่อ จะเป็นสีรุ้ง นะครับก็ต้องเติม50 บาทถึงจะได้เป็นนะครับ ก็ตายแล้วของไม่ตกด้วย อันนี้ก็จะเป็น300ทู ก็จะได้อะไรสามารถซ่อมของได้500ทู บินได้เพิ่มเลือดได้ 1,000ทูครับอุ้ย ฟ้าร้อง 1,000ทู ก็จะอะไรแปลงร่างได้เตะได้TP ไปหา อันนี้อะไรเนี่ย500ทูบวก ซับแอดมิน ได้ game mode นะครับ นี่ก็จะเป็นลิงก์ต่างๆเดี๋ยวผม เซิร์ฟนี้นะครับ พื้นถนนนะจะดู จี๊ดจ๊าดดีนะครับ เซิร์ฟนี้ก็จะ กระโดดสูงนะครับ <laughs> อุ้ยนานไง นี่นะอ๋อนี่ชื่อ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะแต่ผมขออ่านว่า GAGIO หรือ โอเคปะ โอเคนะ ไม่ว่ากันนะครับ เอาตรงนี้ก็จะเป็นพวก shop นะครับ ซื้อ ของต่างๆนี่ โอเค เฮ้ยใครมันเล่นฟ้าผ่า อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย boss battle อ๋อให้คิว ซอมบี้เก็บเวลหรือเปล่า เฮ้ย ไม่แน่ใจ <laughs> ไอเทมตกไม่รับผิดชอบด้วยโอ้งั้นไม่เข้า นะ ไม่เข้าดีกว่านั่น กระโดดสูงครับ เซิร์ฟนี้กระโดดสูงได้นะ อันนี้คือลาน PVP นะครับ ถ้าใครเข้าไปเนี่ยสามารถตีกันได้เลยนะแต่ผมจะไม่ขอเข้าเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ spawn อันนี้ home zone โอ้ 80,000 คอนเลย อันนี้ home zone ขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะไปสร้างบ้านนะครับ spawn build เข้าไป จะมีอะไรให้เรา ออกประตูไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไปหาแร่ตัดไม้ เข้าไปดู นี่นะ หาแร่ตัดไม้ ฆ่าซอมบี้ โอ้โห ทำไมมันตีแรงอย่างวะ ตีโคตรแรงเลย เอ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย ทำไมลอยได้อะ โอเค อันนี้ก็จะ อันนี้มันตัดไม่ได้นะครับ มี ตรงนี้ก็จะมีคนมา อะไรวะเนี่ย สร้างบ้านไว้ ที่จริงไม่ใช่เลย ไม่ใช่ที่สร้างบ้านเลยเนี่ย แต่ก็แล้วไป สร้างก็แล้วไป โอเค ผมจะวาร์ปไปบ้านผม โฮม นี่นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> บ้านเล็กๆ อยู่แถวไหนไม่รู้เนี่ย ออกมาจากเมืองละ ออกมาไกลมาก ไม่ไกลหรอก แต่ยังมี อะไรเนี่ย โซนของใคร โอ้ ใหญ่ว่ะ ใหญ่ว่ะ โซนของใครเนี่ย นับถือเลยครับ นี่มีอะไร ผมขอเยี่ยมแล้วกันนะ ถ้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ขอเยี่ยมบ้านหน่อย เข้าไปทำอะไรครับ ทำไมรู้สึกว่าผมวิ่งเร็ววะ ห้องใต้ดินมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ โอเค ผมไม่ได้บุกบ้านนะครับ ขอสำรวจหน่อย ไพรเวทไว้ด้วย อ้าว โอเค งั้นจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ พอดีเซิร์ฟหลุดละ นะ เนื่องจากคนเล่นเยอะ